สวัสดีพ่อแม่พี่น้องของแจ๋มดทุกคนทุกท่านนะคะ ตอนนี้ สบายสบายใจแจ๋มด ได้ มาถ่ายทำที่สำนักสงฆ์ พุทธมุนีเทวาสถานสถิต บ้านห้วยหลวงพัฒนาหมู่ ที่สิบห้า ตำบลบ้านเสด็จ อำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะคะ สบายสบายแต่มดก็จะขอมาถ่าย เป็นสำนักสงฆ์นะคะพุทธสถานที่แห่งนี้นะคะ ตรงนี้จะติด ภูเขาแล้วก็เป็นถนนที่เป็นมีป่าไม้เยอะเลยนะคะที่ทางขึ้นไปก็จะไปถึง เขาเรียกว่า ถ้าทางเส้นนี้ไปนี่ก็จะขึ้นไปที่ ไปเชียงรายไปเชียงรายได้นะคะถนนเส้นนี้นะคะก็จะขึ้นไปถึง ค่ายประตูผาเลยนะคะตรงนี้แต่วัดสำนักสงฆ์แห่งนี้เขาจะอยู่ ติดกับข้างทางนะคะเดี๋ยวจะมดจะถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูนะคะ นี่ค่ะขึ้นมาที่นี่ก็จุดเด่นของอ่ะ สำนักสงฆ์ พุทธมุนี เทวาสถิตนะคะบ้านห้วยหลวงพัฒนา หมู่ที่สิบห้าตำบลบ้านเสด็จอำเภอเมืองจังหวัดลำปางนี้ก็จะ มี รูปปั้น เหมือนองค์พญานาคสีขาวอยู่นี้นะคะ อยู่ทางขึ้น สำนักสงฆ์แห่งนี้เลยนะคะนี่ค่ะมีนี่สององค์นะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะพี่น้อง ตรงนี้จะติดเขานะคะ เขา เลยนี้ไปก็จะขึ้นเป็น <coughs> ค่ายประตูผานะคะขึ้นไปเลยนะคะ นี่นะคะ พอเข้ามาตรงนี้ก็จะเจอองค์พระแม่ธรณีมวยผม อยู่องค์หน้าอ่าองค์พระท่าพระพระเจ้าทันใจนะคะ เป็นประธาน องค์ใหญ่อยู่ใน สำนักสงฆ์แห่งนี้นะคะ เดี๋ยวแจ๋มมดจะถ่ายให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ นี่นะคะ เป็นองค์ ปฐมประธานใหญ่ ประดิษฐานอยู่ตรง ในอุโบสถ หรือว่าวิหารของสำนักสงฆ์ แห่งนี้นะคะ ที่นี่ค่อนข้างจะเงียบนะคะ เพราะว่าเป็นเพราะว่าเป็นสำนักสงฆ์ค่ะ ที่นี่ค่อนข้างจะเงียบนะคะ เป็นสำนักสงฆ์ แล้วก็ติดอยู่ข้างทาง แล้วก็ติดภูเขาด้วยนะคะ ก็มีชาวบ้านมาทำบุญกันนะคะ ถ้าเป็นวัน ที่สำคัญสำคัญทางพระพุทธศาสนานะคะ แต่โดยส่วนรวมแล้วก็ ชาวบ้านในละแวกนี้แหละค่ะ จิตรกรรมฝาผนังนะคะ เป็นรูปของ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ รูปเทวดานะคะ นี่ค่ะ มองออกไป ด้านหน้าสำนักสงฆ์นี้ก็จะเป็นเนี่ยค่ะ อย่างที่แจ๋มดได้บอก ติด ทางหลวงใหญ่เลยนะคะ รถก็วิ่งผ่านไปมาเป็นระยะระยะนะคะ ก็จะเสียงดังนิดหน่อย นะคะ มีองค์พญานาคสีขาวนะคะ สวยงามมากๆอยู่นี่สององค์นะคะ ภาพบรรยากาศก็จะประมาณนี้เลยนะคะ เย็นสบายค่ะพี่น้อง เพราะที่นี่เขาเป็นสำนักสงฆ์ค่ะ เดี๋ยวเข้าไปถ่ายดูข้างหลังกันอีกนะคะ นี่ก็เป็นบริเวณภายในรอบๆของวัดแห่งนี้นะคะ คำว่าสำนักสงฆ์นี่ก็คือเป็นวัดป่านะคะ วัดป่าที่ร่มรื่นสัปปยะนะคะ จะอยู่แบบเงียบๆ นี่ก็เป็น นี่ก็เป็นอ่าศาลา อเนกประสงค์นะคะ ที่สำหรับ อ่า ชาวบ้าน มาทำบุญที่ สำนักสงฆ์แห่งนี้นะคะ โดยรอบก็จะประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ มาตรงจุดนี้เป็นอ่า องค์พระธาตุนะคะ อนันต์โพธิญาณ ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ อยู่ท่ามกลางแมกไม้ น้อยใหญ่ที่นี่นะคะ โดยมากจะเป็นต้นไม้สักทั้งนั้นเลยนะคะ อยู่บริเวณโดยรอบของสำนักสงฆ์แห่งนี้นะคะ เป็นวัดป่านะคะ สัปปายะมากๆเลยค่ะ มีองค์พระพุทธรูป ตั้งเป็นองค์พระประธานอยู่นี่อีก หนึ่งองค์นะคะ นี่ค่ะ นี่เป็นทางลงอีกด้านหนึ่งนะคะ ติดภูเขาเลยนะคะ ขับรถไปอีกนิดเดียวก็ถึงค่ายประตูผาเลยนะคะ ภาพโดยรวมก็จะประมาณนี้นะคะ ที่สำนักสงฆ์แห่งนี้ นี้ก็เป็นอาสมของรูปปั้นเหมือนองค์พระฤาษีนะคะ อยู่ตรงภายในบริเวณสำนักสงฆ์แห่งนี้ค่ะ ด้านหลังก็มีต้นโพใหญ่เลยนะคะ สถาน สถานที่สัปยะ มี การปั้น รูปแบบขององค์พระพุทธรูป ปางต่างๆนะคะ ดังที่ แจ๋มดได้ถ่ายไว้เนี่ยแหละค่ะ สวยงามมากๆค่ะพี่น้อง ตรงนี้เป็นเป็นวัดป่านะคะ ใต้ต้นโพใหญ่แห่งนี้นะคะ จะมีรูปปั้นขององค์พระพิฆเนศ อยู่นี่อีกหนึ่งองค์นะคะ นี่ค่ะ ต้นโพใหญ่มากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูองค์พระพิฆเนศใกล้ๆกันเลยนะคะ นี่ค่ะ องค์พระพิฆเนศ องค์สีดำเลยนะคะ ที่อยู่ใต้ต้นโพแห่งนี้นะคะ ตรงนี้ก็เป็นรูปของ พญาหงส์นะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ เอาละค่ะ สบายสบายสไตล์แจ๋มดก็จะขอปิดคลิปไว้ตรงที่สำนักสงฆ์ ของ บ้าน ห้วยหลวงพัฒนาแห่งนี้นะคะ หมู่บ้านห้วยหลวงนะคะ พัฒนาตรงข้างหลังนี่เลยนะคะ เป็นสำนักสงฆ์นะคะแจ๋มดก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่าน ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ ในคลิปต่อไป